เออ
ดีครับเช่าครับ
สวัส ครับสวัสดีครับอันนี้ที่เช่ามอเตอร์ไซค์ที่สนามบินตรังหรือเปล่าครับผม
ครับผมจะย้ายวันไหนครับ
วันเนี้ยครับผม
อ๋อวันนี้ไม่มีรถว่างแล้วครับ
อ๋อแล้วมีที่อื่นพอจะแนะนำได้ไหมฮะ
ถ้าสนามบินก็มีของเรานะครับถ้านอกนั้นก็ต้องไปหน้าสถานีรถไฟครับ
อ๋อขอบคุณครับพี่ เท่าไหร่ครับ
90 บาทลูก
ที่เขาว่าหน้าสถานีรถไฟ
ใช่ใช่ออฟฟิศพี่รู้จักอยู่เราเป็นเอเย่นที่เดียวกัน
อ๋อรู้จัก อ๋อครับครับ
เดี๋ยวน้องนั่งรอตรงนี้นะคะ
ผมเดินทางเข้าสู่สนามบินตรัง เพื่อเตรียมตัวเดินทางเข้าสู่จังหวัดสตูล ด้วยวิธีการตามหารถมอเตอร์ไซค์เช่า ซึ่งก็คงจะเป็นการขี่สองล้อข้ามจังหวัดอีกตามเคย ในช่วงเวลาที่กำลังจะสิ้นศักราชของปีนี้
ที่มีรถแบบไหนบ้างฮะหรือว่ามีแบบเดียวเลย
มี มี Honda Click แล้วก็ Scoopy แล้วก็ Honda Wave ค่ะสามแบบ
ราคาเท่ากันไหมฮะ
เท่ากันเลยค่ะ
อ๋อ Honda Click ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ก็ ไปข้างหน้าปุ๊บสี่แยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้าย แต่ก่อนผ่านอำเภอละงูเนี่ย
อ๋อ
ผ่านอำเภอละงูมันก็จะมีเส้นที่ไปเที่ยวน้ำตกวังสายทองกับถ้ำภูผาเพชร
อ่า
ในการเดินทางครั้งนี้ผมตั้งใจเดินทางเข้าสู่สตูลในเขตพื้นที่ Geopark ของประเทศไทย ซึ่งยังคงมีอีกหลายจุดสำคัญที่ผมยังไม่ได้เดินทางไปเยือน กับดินแดนดึกดำบรรพ์ที่เป็นต้นกำเนิดของประเทศไทย ที่มีสโลแกนการท่องเที่ยวในแบบทางการว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นชื่อที่ดูเหมือนกับว่าจะต้องใส่แว่นหนาเตอะเท่านั้นถึงจะสนใจสิ่งนี้ แต่ความคิดแบบนั้นของผมก็เปลี่ยนไปเมื่อการเดินทางมาเยือนสตูลในครั้งก่อน ที่เปลี่ยนภาพทั้งหมดเป็นทิวทัศน์ที่ผมไม่เคยได้เห็นมาก่อน และชุมชนของชาวใต้ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
น้ำตกวังสายทองนี่ตรงนี้เหรอ ตรงอย่างเดียวป่ะ
ผมเดินทางแวะเข้าสู่น้ำตกวังสายทองที่อยู่ในเขตของอำเภอละงู น้ำตกวังสายทองแหล่งน้ำที่อาจทะลักจากภายในถ้ำใต้ภูเขา และไหลเป็นธารน้ำตกเข้าสู่คลองละงู ซึ่งพี่ๆชาวบ้านที่ได้พบเจอในระหว่างทางก็แนะนำกันเป็นเสียงเดียวกันว่า น่าจะต้องแวะเดินทางไปคลายร้อนกันสักครั้ง
คนเดียวครับพี่
50 บาท เออ40 บาทค่ะน้อง
อ่า
มีมอเตอร์ไซค์20ด้วยนะคะ
ครับ
ไปเที่ยวถ้ำภูผาเพชรได้นะคะน้อง
ครับผม
ผมมักจะไม่ค่อยได้เดินทางมายังน้ำตกสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะข้อห้ามของแม่ในวัยเด็กที่มักจะชอบเอาเรื่องราวในข่าวสารว่าวัยรุ่นมักจะเกิดอุบัติเหตุลื่นหัวฟาดที่น้ำตกในวัยของเขาแต่หินที่น้ำตกวังสายทองกลับไม่ลื่นเอาซะเลยซึ่งแม่ของผมที่แทบจะไม่เคยได้เที่ยวน้ำตกถ้าต้องเอาเรื่องนี้กลับไปเล่าให้ฟังท่านก็คงจะไม่เชื่อแน่ๆเพราะเราคงจะมีเฟิร์มแวร์ที่แตกต่างกันตามการพบเจอโลกในช่วงเวลาของตัวเองซึ่งในช่วงเวลาของการเดินทางที่ออกตามหาว่าอะไรจริงและไม่จริงเพื่อขีดฆ่าทิ้งในกระดาษของคนอื่นในกระดาษของผมเองก็หวังว่าจะได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ในเรื่องราวของโลกที่ได้เผชิญมาว่าสิ่งที่น่ากลัวคือความคิดหรือการเผชิญหน้ากันแน่ และเมื่อเดินทางมาได้สักพักผมก็เดินทางมาถึงยังอำเภอทุ่งว่าเพื่อมาพบกับบังราเชตที่จะพาผมออกทะเลในเย็นวันนี้ในช่วงเวลาที่บังกำลังมีสมาธิกับผ้ามัดย้อม
คือรอแดดร่มเนี่ยแหละแล้วเราค่อยไปออกเรือไปหอเขาเรียกว่าอะไรฮะหอสี่หลัง
ใช่ อ๋อเอาสีหลักครับผม
แล้วสมมติว่าถ้ามันเป็นเสื้อมันจะนานกว่าไหมหรือว่า
เสื้อต้องใช้เวลาหน่อยยิ่งการทับผ้ามันย้อมเนี่ยถ้าใช้เวลานานเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้ซึม
เอาเหรอ
เข้าเนื้อผ้าได้ดี
อ๋อ งั้นผมเอาแค่ผ้าพันคอพอแล้วล่ะ
ได้ครับนั้นเดี๋ยวจะ
เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันตอนเย็นนี้นะ
ได้ได้โอเคเลยครับ
บังราเชตชวนผมให้ทำผ้าพันคอมัดย้อมโดยใช้สีสันจากธรรมชาติที่หาวัตถุดิบภายในพื้นที่ซึ่งบังไม่อยากจะพลาดในช่วงเวลาที่แดดแรงในช่วงเย็นวันนี้ที่แสงแดดจะช่วยทำให้สีของผ้ามัดย้อมสวยสดขึ้นจึงทำให้ผมมีประสบการณ์ในการทำผ้ามัดย้อมไปกับบังด้วย และก็ได้เวลาที่เราจะออกเรือกันในช่วงเวลาที่ผ้าทั้งสองผืนถูกตากไว้
ท่าเรืออยู่ไกลไหมบัง
ประมาณไม่ไกลไม่ไกลประมาณไม่ถึงกิโล
งั้นผมติดรถบังไปเลยเนาะ
เราเดินทางไปยังท่าเทียบเรือบ้านท่าอ้อยเพื่อเตรียมพร้อมจะเดินทางไปยังหอสี่หลังพื้นที่ภายในเขตจีโอพาร์คที่มีทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศฝั่งทะเลที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่งของอุทยานธรณีสตูลซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราได้สัมผัสกับแดดยามเย็นณท่าเรือ ผมเคยนึกสงสัยอยู่หลายครั้งว่าทำไมเราถึงชอบไปให้ห่างจากจุดเดิมๆของชีวิตนักซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นไวรัลหรืออะไรสักอย่างของคนหนุ่มสาวในยุคนี้ไปซะแล้วแม้กระทั่งตัวผมเองก็ยังอยู่ในวงจรของความรู้สึกนี้ซึ่งถ้าคิดให้ดีมันก็คงเป็นสิ่งที่มนุษย์เราวิวัฒนาการเป็นสัตว์จอมขี้สงสัยว่าทั้งในอดีตและอนาคตของโลกใบนี้จะมีจุดเชื่อมโยงอะไรกับเราบ้าง
ทำไมเขาเรียกว่าหอสี่หลังอะไรฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าหอสีหลัง ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นภาษาชาวบ้านในอดีตเนี่ยมันจะเป็นคำว่าสีเนี่ยก็เหมือนกับว่าการเอาทรายมาถู
อ๋อ ครับ หอสีหลัง
สีหลัง
อ๋อ
อันนี้คือชาวบ้านเขาได้ในอดีตนะครับผมก็คือเวลาเขาไปหาปลาหาอะไรเสร็จเนี่ยเขาก็จะมาแวะที่นี่เพื่อจะเอาทรายเนี่ยมาขัดตัว
อ๋อ อ๋อครับ
ชาวบ้านก็เรียกว่าสีทรัพยากร
มันเหมือน เป็นหาดมาเรียก
มันจะเป็นหาดทรายครับผม
เป็นหาดทราย
จะเป็นหาดทรายก็คือบริเวณเดินเนี่ยก็คือบริเวณที่เป็นสันดอนทราย
บังต้องลงไปลากเรือไปเลยนี่ผมล้อเล่นนะ
<laughs>
ลงไปลากจริงเหรอบัง
ไม่เนี่ยถึงแล้วเปียกนิดนึง
อ๋อ นี่เราลงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่เปียกนิดนึงตามผมเอง
เดี๋ยวผมเปลี่ยนขาสั้นลงมาดีกว่า
อ๋อได้ได้
เราเดินทางมายังหอสี่หลัง จุดที่ดูเหมือนจะเป็นหาดทรายอยู่กลางทะเล หอสี่หลังที่มีความโดดเด่นทางระบบนิเวศ ที่มีสิ่งมีชีวิตพื้นฐานกลุ่มเด่นเป็นหญ้าทะเล สัตว์หน้าดินและกลุ่มนกชายฝั่ง เป็นเขตอนุรักษ์พื้นที่เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ที่มีความสวยงามและแปลกตาตามแบบฉบับของสตูลจีโอพาร์ค
คือมันสีแดงชมพูชมพูนั่นนะ
ใช่เนี่ยกำลัง
ถ้าผมวิ่งตามผมจะวิ่งตามมันทันไหม
ทัน
เหรอ
ไล่ไปเลย
ฮัลโหล โอ้ปูทหาร
คือกว้างเลยสีขาวๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
โอ้เยอะมากเลยนะ นั่นคือปูกล้ามดาบ
จะไปดูกล้ามดาบ
ก็คือเราจะเจอปูทหารแบบดักไว้ก่อนชั้น
ดักไว้ก่อนชั้นหนึ่ง ต้องผ่านชั้นก่อนจะไปดู ปูกล้ามดาบเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเราจะดูเขาแบบใกล้ๆเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้เนี่ยพอเขาเจอสั่นสะเทือนเนี่ยเขาก็จะวิ่งลงรูแต่ก็คือเราอยากดูใกล้ๆเรานั่ง
มันพกอะไรแดงๆอ่ะ
เดี๋ยวเรานั่งเดี๋ยวมันจะขึ้นมา
และหลังจากพบด่านของปูทหาร อีกฟากของหาดก็เป็นแหล่งที่อยู่ของปูกล้ามดาบ ปูที่มีกล้ามใหญ่กว่าตัวเองในแขนด้านหนึ่ง ซึ่งจะหนีลงรูทุกครั้งเมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือนจากผู้มาเยือน บางครั้งในใจกลางทะเลก็ยังดูจะมีอีกหลายสิ่ง ที่ตั้งอยู่อย่างสงบในวงจรตั้งต้นของธรรมชาติ ที่ต่างจากวิถีชีวิตของมนุษย์อย่างเรา ที่เรายังไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เรายังเป็นไปตามธรรมชาติอยู่หรือไม่ พระอาทิตย์เริ่มที่จะลับขอบฟ้า เรากลับไปที่เรือเพื่อล่องเรือออกจากหอสี่หลัง ไปที่จุดของสันหลังมังกรกลางทะเล ที่ดูเหมือนน้ำเริ่มจะขึ้นมาจนมิดแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนยืนอยู่บนน้ำทะเล ในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์อาบทะเลให้กลายเป็นสีส้ม และผมกับบังราเชตก็กลับมายังฝั่ง ซึ่งดูเหมือนกับว่าผ้ามัดย้อมของผมจะตากแดดจนแห้งแล้ว และในเวลาที่บังราเชตเพิ่งละหมาดเสร็จ บังราเชตก็ชวนผมไปหาอะไรกินที่ร้านของเพื่อนๆในชุมชน ในขณะที่ฟ้ามืดแล้วแต่ผมก็ยังไม่มีที่พัก ซึ่งไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ผมเริ่มชอบปล่อยปะเรื่องที่พักไปซะแล้ว
ออกจากสี่แยกเลี้ยว ขวา
อ๋อไปทางนี้แล้วเลี้ยวขวา โอเคครับ เป็นการเสวนาโต๊ะน้ำชา
ใช่
โอเค
คน มุสลิมเนี่ยเขาจะทานน้ำชาตอนกลางคืนแล้วเวลามานั่งพูดคุยกัน มีแตกในด้วย
นี่อะไรแตกในพี่ไง แตกในชุดละอ๋อมันเป็นโรตีใช่ไหมพี่ อ๋อ
จะลองไหม
โอ้โหอะไรกล้วยเลยผมขอแค่ชาพอดีกว่าครับ
โรตีเอาไหม
ไม่เอาดีกว่า
เอาไหมธรรมดา
สักจาน ครับ
ดื่มชานะพี่ครับ
เพราะว่าที่นี่
ได้อารมณ์นะ
จะมานั่งคุยกันไง พอ ที่แบบมานั่งคุยกัน
จริงๆผมว่าบางทีดื่มเบียร์มันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง หมายถึงว่า
คือแรกๆรู้เรื่อง
แรกๆมันก็โอเค
แรกๆก็
พอเริ่มดึกก็มันชักแบบแปลก
และบางราเชตก็แนะนำให้ผมไปพักที่โฮมสเตย์ของคุณปรีดาที่อยู่ห่างไปจากตลาดของชุมชนไม่มากสักเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6
7
7
7
7
ได้
อ๋อไม่ใช่เจ็ดด้วย
ไม่ใช่เจ็ด 7 7
เจ็ด 7 8
8
8
ลากอาบ
8
8
เสียงแบบ
8
สูง
8
8ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สายหมอกลอยอยู่เหนือบ้านคุณปรีดาในยามเช้า อากาศหนาวเย็นอย่างที่ไม่คาดคิดไว้ ผมรับรู้บรรยากาศอยู่เพียงลำพัง ซึ่งก็ดูจะเป็นเรื่องธรรมดาของความรู้สึกที่ไม่ต้องเปล่งเสียงบอกใครณขณะนั้น ดูเหมือนช่วงชีวิตที่ต้องออกเดินทางอย่างต่อเนื่องนี้ จะเปลี่ยนให้ผมรับรู้ว่าการอยู่กับตัวเองสำคัญขนาดไหน ในช่วงเวลาที่สภาพแวดล้อมกำหนดความรู้สึก ให้เราได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติบำบัด และผมก็บอกลากับพี่ปรีดา
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผมออกเดินทางต่อไปหาบังราเชตที่ท่าเรือ ซึ่งเป็นจุดที่เรานัดจะกินมื้อเช้าด้วยกันในเช้านี้ และก็เป็นการนัดเจอกับบังหลีที่ได้ร่วมสนทนาในค่ำคืนที่ผ่านมา
มาสายนิดนึงครับบางราเชต
ร้านที่ท่าเรือสุไหงอูเป เป็นจุดที่จะทำให้เราได้ร่วมสนทนาในเรื่องที่ค้างไว้เมื่อค่ำคืน กับบังหลีที่วันนี้มีภารกิจจะเข้าไปพบกับชาวมานิที่ผมเพิ่งได้ทราบว่าชนเผ่านี้ยังมีกลุ่มอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ด้วย ซึ่งวันนี้ถ้าโชคดีก็ขอติดตามบังหลีเข้าไปพบกับชาวมานิที่อาศัยอยู่ในป่า ก่อนที่จะต้องบอกลากับบังราเชต ผมเดินทางตามบังหลีที่กำลังเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูล กับการไปพูดคุยและขออนุญาตกับนายกโอเล่
ครับ
สตูลเนี่ยถ้าเราขับรถระหว่างทางมาเราก็เห็นภูเขา ซึ่งภูเขาเราเนี่ยครับเกิดจากเมื่อก่อนที่เป็นท้องทะเลใช่ไหมครับแล้วเกิดการทับถมแล้วเกิดการเคลื่อนตัวยกตัวขึ้นมาเป็นภูเขาเนี่ยคือเรื่องราวการเกิดทางธรรมชาตินะครับสุดท้ายซึ่งมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับเชิงธรณีของอุทยานธรณีโลกสตูลสตูลเองเรามีชนเผ่าเขาคือมานิแต่ไม่ใช่ซาไก บางคนก็คิดว่าเป็นซาไกแต่เขาบอกเขาคือมานิเขาบอกเรานี่คือมนุษย์มันคนละกลุ่มกับกลุ่มซาไก นะครับ
มนุษย์กับมันนิ
แล้วเขาบอกเรานี่คือมนุษย์เขานี่คือมานิ
อ๋อ ติดรถไปด้วยนะ
และผมก็ได้ตามบางหลีเพื่อเข้าไปพบกับชาวมานิสมใจในพื้นที่เขตจีโอพาร์คที่ดูจะไม่ได้มีแค่เรื่องเล่าของซากดึกดำบรรพ์ตามอย่างที่ใครคิดไว้
คือเราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเขาได้ใช่ไหม
เข้าไปเยี่ยม เข้าไปเยี่ยมที่พักเขาเลยเดี๋ยวเนี่ยเดินจากนี้ไปนิดนึง
ที่พักเขาใช่ไหม นี่คือทางเข้าเหรอฮะ อยู่ลึกไหมฮะเนี่ย
ไม่ลึกมาก
ไม่ลึกเท่าไหร่
อ๋อเหรอฮะ
นี่ฟันไฟเผาไฟย่าง
นี่มีควันไฟอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปโปรยอาหารเช้าเลย
<laughs> ลึกลับเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อถึงแล้ว
ชาวมานิหรือที่หลายคนเรียกว่าซาไกซึ่งจริงๆแล้วคำว่าซาไกในภาษามาลายูแปลว่าทาสจึงเป็นคำที่ไม่ควรใช้เรียกเขาอย่างเด็ดขาดเพราะชนพื้นเมืองดั้งเดิมนี้ก็จะมีบางคนในกลุ่มสามารถสื่อสารกับเราเป็นภาษาไทยนอกเหนือจากภาษาของมานิ
เขาอยู่กันสักกี่คนได้ฮะ
อู้
ตับนี้กี่คนแหละจินลูกหลานมึงหยิบร่องไหม หยิบร่องหยิบร่องเลย
22 คน
ชาวมานิเป็นกลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตผูกพันอยู่กับป่ามาอย่างยาวนานซึ่งไม่มีถิ่นกำเนิดเป็นหลักแหล่งและมีการอพยพโยกย้ายไปตามความสมบูรณ์ของอาหารที่จะเป็นจำพวกเผือกและมันภายในป่าและบางครั้งก็ออกล่าสัตว์เช่นลิงกระรอกหมูป่าโดยใช้ลูกดอกในการล่าและนำกลับมาย่างอย่างง่ายๆก่อนที่จะลงมือกินเป็นวิถีชีวิตที่อยู่กันอย่างเรียบง่ายภายในป่าที่ไม่สามารถรู้วันเดือนปี
โอนิซึกะไทเกอร์ แบรนด์เนมด้วยนะ
จากที่ได้พูดคุยกับชาวบ้านที่สนิทสนมกับชาวมานิก็ทำให้รู้ว่าชาวมานิบางกลุ่มมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่น้อยจากทรัพยากรที่เริ่มจะขาดแคลนกับความสมบูรณ์ของป่าที่ต่างไปจากอดีต เป็นครั้งแรกที่ผมได้พบกับชาวมานิในการเดินทางมาเยือนดินแดนสตูลจีโอพาร์คแห่งนี้ซึ่งเมื่อความร้อนเริ่มเข้ามาแทรกภายในป่าก็ได้เวลาที่ผมจะบอกลาชาวมานิเพื่อเดินทางไปหลบร้อนที่น้ำตกทานปลิว ในช่วงที่ผมได้พูดคุยกับนายกโอเล่ที่พิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูลทำให้ได้ทราบเรื่องราวของศาลทวดบุญทรงที่เดิมทีแล้วเป็นหินสาหร่ายสโตมาโตไลท์ที่เกิดจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่ทับถมกันเป็นจำนวนมากในประมาณ 3,500 ล้านปีที่แล้วที่เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตแรกของโลกที่ได้ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาซึ่งในปัจจุบันนี้ชาวบ้านให้การดูแลในฐานะของศาลทวดบุญทรง
เหมือนจอมปลวกอ่ะ
คล้ายๆจอมปลวก
คือ เพราะว่าความเชื่อบ้านเราอย่างชาวพุทธเงี้ยก็อาจจะมองว่าเป็นจอมปลวกเลยทำเหมือนเป็นศาล
ทวดบุญส่ง
เป็นข้อดีครับเพราะอันนี้ก็คือการอนุรักษ์โดยชาวบ้านเลย
ก็ทำให้หินเนี่ยมันค่อนข้างจะถูก
หินมันคง รูปร่างอยู่
ดูแลได้อย่างดี
เดิมๆแต่ถ้าเราไม่ทำหลังคากั้นไว้มันก็โดนฝนโดนการกัดเซาะมันก็สลายไปสลายไปสลายไปเรื่อย
อ่า อ่า แสดงว่า ศาลทวดบุญส่งเนี่ยน่าจะมีการชาวบ้านดูแลมานานแล้วหรือเปล่าอะไร
ๆก่อนที่จะเป็นจิวพาร์คอีก
อ๋อ
ครับ
ดูแต่ดูแลในอีกในหนึ่งอะ
แต่ดูแลในลักษณะของความเชื่อของชาวบ้าน
ความเชื่อ
ที่ว่าเนี่ยสิ่งนี้ให้โชคลาภกับเขา
อ่า ผมมีเลขไหมฮะแถวนี้ เดี๋ยวผมจะไป <laughs> ไปขุดดูก็ผสมผสานนะครับเรื่องเกี่ยวกับธรณีวิทยารวมไปกับ
น่าจะลองดูนะ ไปเดินดูไหม
ความเชื่อดั้งเดิมชาวบ้าน
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ครับ
อ๋อนี่ที่เขามาขูดกันใช่ไหมเอามาเป่า
ลองดูลองดู
และไม่ห่างไปจากศาลทวดบุญส่งก็เป็นแหล่งของหินแกรปโตไลท์ที่เขาน้อยที่ดูเหมือนจะมีเศษซากฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่เต็มไปหมดเป็นจุดที่บ่งบอกความเก่าแก่ของดินแดนแห่งนี้
โอ้ตัวเยอะยันเบอร์
โอ้แล้วพี่ตกอยู่ตรงนี้นานยังฮะ
ไม่นานจี
อ๋อ
ชายเนื้อเลยนี่ชายเดือน
เนี่ยเดือนเนี่ยเดือน
อ๋อครับ
และท้ายที่สุดก่อนที่บางหลีจะกลับไปยังอุทยานเราก็ได้แวะกันที่ถ้ำอุไรทองถ้ำที่มีตำนานเรื่องเล่าในอดีตว่าในสมัยที่ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยทะเลมีเรือสำเภานำทรัพย์สินทองคำมากมายถูกนำมาเก็บไว้ภายในถ้ำซึ่งในภาษามาเลอุไรแปลว่าทองถ้ำแห่งนี้จึงมีชื่อว่าถ้ำอุไรทอง ทิวทัศน์ที่มองออกไปจากภายในถ้ำบอกระยะทางของการเดินทางในครั้งนี้ซึ่งเป็นการกลับมาสัมผัสกับสตูลจีโอปาร์คดินแดนที่ทำให้เราได้สัมผัสการกำเนิดของชีวิตที่เรายังคงต้องเดินทางเพื่อค้นหาต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วในบทบาทของชีวิตเรานั้นจะยังคงใช้ให้มันผ่านๆไปหรือออกเดินทางให้แสนไกลเพื่อบางสิ่งที่เราใฝ่หา